สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ยายดาวสิมานำเสนอ ด้วยเรื่องที่ว่าน้ำผึ้งเนาะ ยายดาวกลับมาจากบ้านบุรีรัมย์จ้า ได้น้ำผึ้งมาขวดหนึ่ง ขอแม่ย่ามาเนาะจ้ะเนาะ แต่บัดนี้มันเป็นสีนี้จ้ะ สีดำ แม่ย่าบอกว่า ไปซื้อมาจากเขาเจ้าใหม่ๆ เลย เขาเจ้าคั้น แต่ว่าบ่ฮู้ว่าย่าซื้อมาไว้โดนหรือยัง ยายดาวก็มีโอกาสได้แกะขวดแกะถุงออกเนาะ อันนี้เป็นฝาเพิ่นแซ่ น่าจะบ่แม่นฝาของมันดอก เพราะว่ามันหลม น้ำมันเป็นแบบนี้อะพี่น้อง นี่หญ้าติดมาแสดงว่าเพิ่นคั้นนะ แต่มันเป็นสีดำนะ แล้วมันเป็นแต่ไอ้เนี่ย เป็นไข่ เป็นเนี่ย มันสะท้อนแสงเนาะ มันก็เลยดูแบบคือจั่งมันอันนี้ แหม เดี๋ยวยายดาวสิลองมาเทใส่แก้วเบิ่ง เทใส่แก้วนี่เบิ่ง แต่ว่าเมื่อกี้นี่ลองชิมเบิ่งแล้วจ้า สิหอมหวาน แบบกลิ่นของน้ำผึ้งอะ กลิ่นผึ้งเลยอะพี่น้อง บ่เปรี้ยวบ่หยังเด้อจ้า แต่บ่ฮู้ว่าย่าลาวซื้อไว้ตอนใด จนว่าเป็นสภาพแบบนี้เนาะ ยายดาวว่าสิเอามาผสมกับน้ำบักนาว เอ้ย น้ำส้ม ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้า ว่ามันเป็นจั่งใด เป็นของแท้หรือบ่แท้ ก็น่าจะแท้ <laughs> มีฮอดอิหยังก็หญ้าบ่ ติดข้างขวดมา ยายดาว ถุงมันนั่น ยายดาวแกะถิ่มแล้ว เบิ่ง มาพิสูจน์เทลงพร้อมกันเบิ่งเด้อ ว่ามันสิเป็นแบบใดพี่น้อง เอาเลยจ้า มันมีรูออกบ่เนาะเนาะ มันคือบ่หยุดพี่น้อง หยุดมั้งนะ หน่อยหนึ่ง มันเป็นรูน้อยๆ เนาะ เอา เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย เอ้ย หยดลงมาหน่อยหนึ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ รูมันนะ เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง เอาจ้ะ นี่ อันนี้ยายดาวได้เอาไม้จิ้ม จิ้มออก มันสิเป็นลักษณะนี้แหมพี่น้อง เห็นไหม อ้าว กล้องก็ได้ เนี่ย มันสิเป็นไข่จั่งซี้เลย นี่เนาะ เนี่ย เบิ่งเด้อ ยายดาวสิดมเบิ่ง มันก็หอมพี่น้อง หอมแฮง หอมแบบหอมกลิ่น อัน เกสรดอกไม้อะพี่น้อง หอมชื่นใจ หอมกลิ่นเกสรดอกไม้แฮงที่ว่ามันเป็นไข่นี่เด้อ เอ้ย หอมอะพี่น้อง หอมอีหลี บัดนี้เฮาสิมาเทใส่แก้วเบิ่ง เพราะว่าเปิดทางออกแล้วเนาะ เนาะ เป็นสีดำ เนี่ยพี่น้อง เมื่อกี้มันมีตะกอนนี่ตกลงไปนำเนาะ เนี่ย เป็นแบบนี้เลยจ้า อันนี้มันเป็นของแท้บ่พี่น้อง แต่ว่าสิดมเบิ่งแบบเป็นน้ำ หอมอะ เดี๋ยวสิชิมเบิ่งนะจ้ะ เดี๋ยวๆๆ ก่อนในการชิมเนี่ย อันไม้เป็นไม้ตะเกียบแกะออกเนาะ ยายดาวสิชิมเบิ่ง เป็นหวานๆ หวานนะพี่น้อง หวานแล้วก็มีกลิ่นหอมของไอ้เกสรดอกไม้แหม แต่มันคือบ่เข้มข้น แต่มันคือบ่ข้น หรือว่าถ้าไปโดนๆ แล้วมันสิเป็นแบบนี้ ผู้ใดฮู้ ผู้ใดฮู้ก็แนะนำแหน่เด้อจ้า นี่แหม แต่มันหอมเด้ มันหวาน หวานนะพี่น้อง ถ้าเป็นแบบน้ำเชื่อมนี่ เขาว่ามันสิหวานแหดคอแม่นบ่ ถ้าซดเบิดแก้วนี่มันเป็นจั่งใด มันสิแหดคอบ่ฮึ <laughs> เอ้ย ยายดาวก็ได้ มึง พอเทแล้วมันสิไหลลงอะ เป็นแบบเนี้ย มันเป็นน้ำผึ้งแท้ หรือว่าน้ำเชื่อม หรือว่าจั่งใด ไผฮู้ก็แนะนำยายแหน่เด้อจ้า ยายอยากฮู้จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ยายดาวแหน่เด้อ ขอบคุณจ้า